เสือคิมยอมรับครับว่าคู่ต่อสู้ไฟต์นี้ไม่ใช่งานง่ายเลย ข่าวส่วนหนึ่งจากคุณเพชรเชนโก้ในเว็บไซต์ของ ONE Championship ครับออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของเสือคิม PK แสนชัยมวยไทยยิมครับที่จะเจอกับศึกหนักในศึกที่จะถึงนี้ครับศึก ONE ลุมพินี 60 เขานะครับก็ต้องกู้ศรัทธาไฟต์นี้กลับมาให้ได้ครับเสือร้ายแห่งเมืองจันทร์กำปั้นดุวัย 28 ปีจากจันทบุรีดูริกีอดีตแชมป์เวทีมวยลุมพินี 3 รุ่นครับคว้าโอกาสกลับมากู้ศรัทธามหาชนอีกครั้ง พบกับเดนิส เดอร์มีคาปูครับจอมบู๊พลังเดือด นักชกคนนี้นะครับวัยแค่ 23 ปีเท่านั้น เป็นคนสัญชาติตุรกีโมร็อกโกครับเขาแจ้งเกิดจากไฟท์ที่กดน็อกบัวเขียว ด้วยเวลาเพียงแค่ไม่ถึงนาทีแหละครับโดยต้องบอกว่าคู่นี้ก็น่าดูน่าชม เพราะว่าอีกคนนึงเนี่ยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับที่เห็นแล้วว่าร่างกายความเร็วน่าจะโอเค แต่เกมยาวๆเรายังไม่เห็นอะไรมากมายนัก แต่การที่เขาปะทะกับบัวเขียวที่ได้เปรียบรูปร่างในไฟต์ล่าสุดทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยแม้ว่าบัวเขียวจะตัวใหญ่กว่า นักสู้คนนี้เขาก็พอจะมีทางสู้แล้วก็หมัดหนัก พอที่จะเอานักชกตัวใหญ่ๆลงได้ครับ ถ้าเทียบเรื่องของส่วนสูงไฟต์นี้สำหรับเดนิสแล้วดีขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่าบัวเขียวเจอกับเขาเนี่ยตอนนั้นบัวเขียวสูง 177 เนาะพอมาเทียบกับเสือคิมสูง 175 นะครับแล้วก็เป็นส่วนสูงที่เท่ากันกับเดนิสพอดีครับแต่ว่ามันก็อย่างที่เห็นเนาะในไฟต์ที่ผ่านมาของเสือคิมอาจจะยังไม่ได้เห็นเกมที่ดูสวยงามมากนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายเองก็ดีหรือว่าความเร็วก็ดีนะครับนั่นคือสิ่งที่เสือคิมต้องไปแก้ไขมาครับเสือคิมให้สัมภาษณ์นะครับกับทางทีมงาน ONE Championship เสือคิมก็บอกว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังแหละครับสำหรับไฟต์นี้บอกว่าไฟต์ที่แล้วผมได้บทเรียนเยอะมากครับเรื่องแรกเลยคือความเครียดเพราะช่วงก่อนชกและระหว่างชกผมคิดมากกังวลไปหมดทุกอย่างครับเรื่องกลัวจะแพ้กลัวจะทำให้คนผิดหวังจนออกมาดูต่อยเกรงๆอีกเรื่องคือความใจร้อนครับพอหลังจากเรียกนับเขาได้แล้วในยกที่2ทำให้ยกสุดท้ายอยากจะทำให้กองเชียร์ในสนามสนุกมากขึ้นเลยรีบเข้าไปบวกแลกกะว่าเป็นไงเป็นการจนสุดท้ายผมพลาดไปโดนหมัดของเขาเต็มๆกลายเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ที่ผมไม่ต้องการให้เกิดขึ้นอีกแล้วครับนอกจากนั้นเสือคิมก็ออกมายอมรับแหละครับว่าในไฟต์แรกๆที่เข้ามาในรายการ ONE เนี่ยที่เขาบอกว่าร่างกายอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆก็ร่างกายไม่ดีจริงๆนะครับในการเปิดตัวมาแต่ว่าไฟต์ล่าสุดที่เขาชกแพ้ตอนนั้นนะครับเขามองว่าร่างกายเขาเริ่มจะดีแล้วนะครับแล้วก็นี่เป็นไฟต์ต่อมาน่าจะดีขึ้นไปกว่าเดิมครับฝากแฟนบัตรมวยเป็นกำลังใจให้เสือคิมแล้วก็นักมวยทุกคนด้วยนะครับกดไลค์ครับกดติดตามไม่พลาด Khaomuay ใหม่ๆจากทางเราเจอกันคลิปต่อไปครับ